โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพอดีผม หาแผงไม่ได้นะครับบ้านอยู่ไกลนะครับ บ้านอยู่ไกลร้านอะไร นะครับก็เลยเอา แผงของ แอร์เคลื่อนที่นะครับตัวเล็กน่าจะ 9,000 นะครับ 9,000 BTU นะครับแผง มาใส่แอร์บ้านนะครับ แอร์บ้านนี้นะครับนี่ แอร์บ้านวิธีต่อนะครับ แต่ก็อย่าไปใส่เยอะนะครับก็คงไม่เกิน12,000 12,000นะครับ 9,000 ก็ลองดูนะครับอาจจะ IC ไหม้ก็แล้ว ลองนานๆนะครับสัก 10-20 นาทีอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดลองแล้วไม่เป็นไรก็ผ่านนะครับพอดีมีของนะครับก็เลย มีแผงนะครับก็เลยต่อนะครับต่อดู เพราะว่า แผงไปซื้อบางทีก็ ไม่ให้เปลี่ยนถ้าเกิดใช้ไม่ได้นะครับก็เคยเจอเหมือนกันนะครับ ใช้ไม่ได้ไม่ใช่แบบ พัดลมหมุนไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อยังไงก็หมุนไม่แรงมอเตอร์ยังดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับวิธีต่อนะครับ1 2 3ผมก็ต่อเอาแค่1ก็พอ นี่นะครับ1นี่ low medium high นะครับ เซนเซอร์อันนี้เซนเซอร์ R นะครับเซนเซอร์ วัดอุณหภูมินะครับ นี่ตรงนี้ เซนเซอร์วัดอุณหภูมินะครับเนี่ย ดู นะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์น้ำแข็งยังไม่เห็นนะครับอันนี้เป็นปั๊มน้ำครับ นี่ปั๊มน้ำนะครับ แล้วอีกตัวอะไรไม่รู้นี่แต่ว่า ละลายน้ำแข็งยังไม่เห็นนะครับ ตัวนี้เป็น อันนี้ N ทั้งหมดนะครับ N 4 5 ตัว 6 ตัวเนี่ย ตัวนี้ AJ นะครับแผงเครื่องของ AJ แผง AJ นะครับเอามาใส่ของโตชิบ้านะครับ พัดลมโตชิบ้าเป็น มอเตอร์เป็นมอเตอร์พัดลมนะครับจะเป็น AC 220 โวลต์นะครับไม่ใช่ อินเวอร์เตอร์นะครับ นี่นะครับ ก็สองสายก็จะมัดไว้อย่างนี้เผื่อ ลืม เหลืองน้ำตาลนะครับเนี่ยจะเข้า cap นะครับ เข้า cap แล้วก็ เอา N นะครับ เอา N มาเข้าน้ำตาลนะครับเนี่ย N จุดไหนก็ได้นะครับมาเข้าน้ำตาล น้ำตาลก็พ่วงแคปอยู่แล้วนะครับสายหนึ่ง นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็สายนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับนี่ สีส้มนะครับ อันนี้สายออกไปหาคอมนะครับ ยังไม่ได้ต่อ เพราะว่าก็เนี่ย ยังไม่ได้ต่อ ก็ลองดูก่อนว่ามัน ไฟออก 220 โวลต์ไหมก็แค่นั้นก็ต่อ แต่มันจะตัดไหมแค่นั้นแหละ ต่อแล้วตัดอะไรก็โอเคนะครับ เย็นตัด อุณหภูมิที่ต้องการแล้วตัดอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าตัวไอ้นี่ไม่เห็นนะครับ มันมีหรือเปล่า คือต้องหา อาจจะอยู่ในแผงนี้นะครับ อาจจะต่อใหม่นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ เป็นการใช้แผง ของ AJ นะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้ พวก BTU เยอะๆนะครับ เพราะว่า พวก ระบบมันในตัวนี้อาจจะไม่รองรับนะครับ เพราะว่า รีเลย์มันอาจจะแอมรองรับไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดูเอาเองนะครับ เพราะว่า คร่าวๆนี่นะครับ วิธีต่อลองดูนะครับ ผม ทำงานไหมนะครับ มีหม้อแปลงด้วย รีโมทนะครับ ก็ประมาณนี้พอเสียบปลั๊กก็จะขึ้น auto นะครับ ผมก็จะกดปิดเปิดนะครับที่รีโมท อันนี้พัดลมหมุนแล้วนะครับนี่ ต้องหมุนนะครับเนี่ย ขึ้นขีดสองขีดเนี่ย พัดลมหมุนแล้วนะครับ เสียงแต๊กเมื่อกี้นี้ก็คือหน้า contact นะครับ เนี่ย N กับ L ทำงานแล้วมาแล้วนะครับ ไฟ นะครับ ก็ไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอจบคลิปนี้นะครับ กดแชร์ กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ